เรียนกับบ้านครับ
เพราะรู้สึก
ที่โรงเรียนกับหมู่บ้าน
กลัวคนละ
ในคลิปวิดีโอนะไม่ใช่ในแบบฝึกหัดเรานะในคลิปวิดีโอเขาทำที่ไหนคะลูก
ใกล้ถนนกับร่มมีต้นไม้
ใกล้ถนนกับเหมือนบริเวณสวนหย่อ้ม
ที่ต้นไม
เก่งมากสองบริเวณซึ่งเขาคาดเดาแล้วว่าเขาเลือกสองที่เนี่ยเพราะว่าเขาคิดแล้วว่า
ไม่มันขึ้นแล้วนะ
สองบริเวณเนี่ย น่าจะมีปริมาณของฝุ่นละอองที่
ฝุ่นละออง
แตกต่างกันใช่ไหมอ่ะทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดเลย เปิดไปแบบฝึกหัดเลยหน้า52ที่เราทำเป็นงานครั้งที่แล้ว
เมื่อกี้ผมพูดนะ
เวลาที่เขาไปเบิกที่เขาไปเอาหลักฐานที่มันสหกรณ์มาได้
นะหน้า 52
มีแต่ว่าพูดเวลาคุยก็คือเรื่อง
นักเรียนเห็นนะ
แกให้ฟังว่าตอนที่มี
เดี๋ยวก่อนลูก
ที่เบิกเป็นรายสัปดาห์
ครับ
ค่ะ
มาสัปดาห์นี้แต่สอบไปแค่2 วันพี่ก็ไม่เอามาหาพี่ไม่ถามเพื่อนว่า พี่เพื่อนตรงนี้ มึงเอามาหาทำไมล่ะ เพราะมันมาสัปดาห์วันศุกร์ไม่มาวันพฤหัสมันก็หาอาทิตย์นี้มันหาแค่2 วันแล้ว2 วัน ก็ใส่ทั้งหมด
แป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอ iPad ให้
หาเฉพาะที่วันที่มีมา
ซึ่งครูตรวจดูแล้วลูกมีบางคนก็ส่วนใหญ่ส่งมาแล้วไม่ต้องแก้ตามครู
ครูเราลงทำให้หมดเลย
ที่ตัวเองทำมาใช้ได้ทุกคนที่ส่งมานะลูกไม่ต้องแก้ตามครูฟังคำอธิบายนะครูไม่แน่ใจว่าบ้านใครที่ไม่ปิดไมค์นักเรียน
ห้องตรวจ ห้องปิด ติ๊กมันจะดูที่สอนออนไลน์นะตรง ถึงอะไรอะไรติ๊กบอกว่าตรงปากสัปดาห์
คือมีเสีย งเหมือนผู้ปกครองพูดอยู่ตลอดเลยไม่แน่ใจว่าบ้านใครนะลูกอย่าลืมปิดไมค์นะ
มีเสียงประหลาด มีเสียงประหลาดมาด้วย
อ่ะโอเคแล้วใครเริ่มเขียนหน้าจอแล้วลูกฮะ ควรทำไหมคะลูกควรทำไหมขีดเขียนหน้าจอเล่นควรทำไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ควรครับ
ใช่ค่ะ แล้วเวลานักเรียนขีดเนี่ยเธอรู้ไหมว่าชื่อมันขึ้นด้วยนะที่เวลานักเรียนขีดเนี่ย คุณครูทราบด้วยนะว่าใครเป็นคนขีดเพราะว่าเวลานักเรียนขีดหรือใช้หน้าจอเนี่ย เมาส์ของนักเรียนเนี่ยมันจะขึ้นชื่อว่าเป็นเมาส์ของใครนะมาไม่เสียเวลาแล้ว กิจกรรม 1.2 ไม่ต้องเปลี่ยนตามครูนะลูกเพราะอันนี้คือการบ้านของเมื่อวันอังคารถูกต้องไหมคะเขาให้เราทำกิจกรรมสำรวจ ทดสอบเขาเลือกให้เราใช้แผ่นเทปใสเพราะว่าเทปใสมันทำไมมันมีด้านที่เหนียวใช่ไหมคะเมื่อเราแขวนไว้เนี่ยถ้ามีฝุ่นอยู่ในอากาศที่ปลิวอยู่ในอากาศเนี่ยฝุ่นก็จะมาติดกับเทปใสที่มีความเหนียว แต่เหตุผลที่คุณครูไม่ให้นักเรียนทำการทดลองนี้เองเพราะหนึ่งเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยในเรื่องบริเวณที่มีรถไปมามากๆนะครูเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแล้วก็หน้านี้ทำไมด้วยฝนตกใช่ไหม ถ้าเราทำการทดลองโอกาสที่การทดลองของเราจะไม่สำเร็จเพราะว่าถ้าแผ่นเทปใสเปียกฝน แผ่นเทปใสก็จะทำไมลูก มันก็จะทำ
ก็จะไม่ติดอะไรเลย
มันก็จะไม่ติด
ไม่เหนียว
กับแบบ
เมื่อมันไม่เหนียวฝุ่นที่มันปลิวอยู่ในอากาศมันก็ไม่เกาะมันก็ทำให้ผลการทดลองของเราคลาดเคลื่อนใช่ไหมคะลูกครูก็เลยไม่ให้นักเรียนทำแต่ให้เราดูผลการทดลองจาก
ใช่ครับ
ในคลิปวิดีโอนะซึ่งโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเราทำเนี่ยบริเวณของแต่ละบ้านน่ะเหมือนกันไหมอีกเหมือนกันไหมลูก ไม่เหมือน ใช่ไหมบ้านบางคนน่ะอยู่ติดถนน ก็อาจจะมีฝุ่นละอองมากบ้านบางคนอยู่ลึกเข้าไปในหมู่บ้านในทุ่งนาก็อาจจะมีปริมาณของฝุ่นน้อยใช่ไหมถ้าทุกคนทำเนี่ยเราก็ไม่สามารถสรุปผลพร้อมกันได้ คุณครูก็เลยให้ใช้คลิปวิดีโอเดียวกันในการดูการทดลองเราจะได้มาสรุปผลการทดลองได้ กวีวัฒน์เป็นอะไรลูก อ้าวมา อันนี้ทวนนะ ครั้งที่แล้วเราทำการทดลองแน่นอนว่าก่อนที่เรา ไปแขวนสกอตเทปของเราจะเป็นทำไมเสมอลูกมันจะใสมันยังไม่มีฝุ่นมาเกาะบางคนเขียนมาในวาดภาพมาก็ถูกต้องไม่ต้องลบแก้ให้เหมือนครูนะลูกไม่ต้องเอาของหนูเลย นะบางคนวาดภาพมาก็ถือว่าใช้ได้เป็นการนำเสนอข้อมูลที่มองดูแล้วก็เข้าใจเหมือนกัน
มีนี่ไหมคะครู
ส่วน บริเวณเราอาจจะเปลี่ยนของเขาเนี่ย เป็นริมถนนกับสวนหย่อม แต่ในแบบฝึกหัดเราเป็นบริเวณโรงเรียนกับบ้านตัวเองแต่เราไม่ได้ทำที่โรงเรียนเราไม่ได้ทำที่บ้านตัวเองเราก็เปลี่ยนในตารางใหม่ว่าบริเวณโรงเรียนเปลี่ยนให้เป็นริมถนน
ครูกล้วย ครู
นะบ้านเราเปลี่ยนให้เป็นสวนหย่อม
พอดีว่าเห็นกระทรวงด้าน
หน้านี้ผ่านเพราะมันคือการบ้านนะคะลูก
เปิดสองข้าง
โค้ก มีโค้กไหมอะ
ปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ก็คือ นักเรียนเปิดไมค์แล้วพูดอะไรกันโดยที่ไม่รู้ตัว นะในทุกๆชั่วโมงที่เป็นปัญหาสำหรับการเรียนก็คือนักเรียนเปิดไมค์แล้วก็พูดเหมือนไม่ได้นั่งฟังครูน่ะ เพราะถ้าตั้งฟังครูเนี่ยครูพูดแบบนี้คนที่เปิดไมค์เขาต้องปิดแต่คนที่เปิดเขาไม่ได้ฟังไงลูกเขาเปิดแล้วเขาก็ไปคุยอะไรต่ออะไร เอามาทีนี้ไปตอบคำถามลูกมันสอดคล้องกันมันมีอีกนิดนึงที่เราต้องทำให้เสร็จนะในหน้า53 หน้า53มันมีที่เราต้องบันทึกอยู่ส่วนบนเนี่ยผลการทดลองตรงนี้ผลการอภิปรายเนี่ยมันเป็นของใต้ตารางที่1เขาถามว่าสิ่งที่เราพบเนี่ยเราพบอะไรที่ติดอยู่ที่เทปใส เราพบฝุ่นละอองใช่ไหมที่ติดอยู่ที่เทปใส ซึ่งเราพบมากบริเวณที่มันมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่ามีฝุ่นติดอยู่ที่แผ่นเทปใส มากกว่า อีกแผ่นหนึ่งที่เราไปติดไว้บริเวณสวนหย่อมบริเวณใต้ต้นไม้นะ ฝุ่นนี่แหละถ้ามันมีมากเราก็จะเรียกว่ามลพิษทางอากาศ เพราะว่ามันเป็นมลพิษทางอากาศเพราะอะไรลูกมันเป็นสิ่งที่เจือปนอยู่ในอากาศแล้วมันมีผลต่อสุขภาพของสิ่งมีชีวิต คือถ้ามีมากเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องระบบหายใจ มันก็จะเข้าไปในจมูกเราไปถึงปอดแล้วก็ไปทำอันตรายในระบบหายใจของเรานะลูก หลายคนครูเห็นทำมาแล้วเนาะ <coughs> ในส่วนตรงนี้มันอยู่ในใต้ตารางที่1ตอนที่2นักเรียนยังไม่ต้องไปดูนะลูก เราไปตอบคำถามของตอนที่1กันก่อน หน้านี้ทันไหมมีใครไม่ทันไหมลูก
เด็ก
ยัง
ครับ
เอาแค่ตอนข้างบนนะลูกยังไม่ต้องไปยุ่งกับตอนที่2นะ
เสร็จแล้วค่ะ
เอาแค่ครึ่งบนนั่นไม่ต้องไปยุ่งกับข้างล่างนะข้างล่างยังไม่ใช้นะลูก
ผมเขียนแล้วครับคุณครู
ทีนี้เราไปตอบคำถามกันลูกจากที่เราดูการทดลองที่แปะสกอตเทป
ยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วเราไปตอบคำถาม ในหน้าที่56เดี๋ยวครูดูก่อนนะว่า56หรือเปล่า56ลูก จริงๆนักเรียนตอบเองได้อยู่แล้วแหละถ้าเราดูวิดีโอมาในการทดลองในวิดีโอค่อนข้างชัดเจน
ครับผมลอกไม่ทันครับ
ครับเดี๋ยวเอาหน้านี้ก่อนลูกเอาหน้านี้ก่อนนะ
ผมลอกไม่ทันครับ
ฟังก่อนนะลูก นี่ ข้อที่1เขาถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบริเวณเทปใส ด้านที่เป็นกาวที่แขวนไว้ตรงบริเวณโรงเรียนก็เปรียบเหมือนที่ไหนลูกริมถนนและบริเวณรอบบ้านก็คือบริเวณสวนหย่อมสองที่เนี่ยในการทดลองมันเหมือนหรือแตกต่างกันลูกเทปใสที่เราไปสำรวจหลังจาก2วันแล้วเหมือนหรือแตกต่างลูก
แตกต่างค่ะ
แตกต่างกัน
แตกต่างกันก็คือเทปใสที่ไหนใกล้ถนนเราก็จะพบว่ามันมีฝุ่นละอองจำนวนมากกว่าบริเวณใต้ต้นไม้นะจากการทดลอง
ครูให้ลอกลงไปในสมุดเลยใช่ไหมครับ
ในเล่มแบบฝึกหัดค่ะลูก
ครูให้ลอกลงไปเลยใช่ไหมครับ
ครับให้ทำลงไปเลยครับ
หน้าไหนครับ
อ้าวเห็นไหมล่ะพอตอนครูพูดก็ไม่ฟัง56ครับ ส่วนข้อ2สิ่งที่พบในแต่ละบริเวณ ที่เอากระดาษไปแขวน2บริเวณเนี่ย มันไม่เท่ากันเนาะจากการทดลอง <coughs> ซึ่งจริงๆนักเรียนสามารถทำอะไรได้เองเลยจริงๆเนี่ยครูเชื่อว่า นักเรียนสามารถ ตอบเองได้เนาะทั้ง3ข้อเนี้ย อันนี้ตัวที่เราสังเกตในการทดลองก็คือด้านที่เหนียวเหนียวของเทปกาว ถ้าเราแขวนไว้แค่แป๊บเดียวเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นการทดลองจะไม่เห็นผลเพราะว่าฝุ่นมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในการที่จะมีปริมาณให้เราสามารถมองเห็นได้เพราะฉะนั้นการทดลองเนี้ยเขาก็เลยต้องใช้เวลา2วัน ซึ่งสภาพอากาศตอนเนี้ยเราทำไม่ได้
ครูครับ ครูครับ
ครับ
ตอบเองได้ไหมครับ
ได้ครับ ตอบเองได้ครับ ไม่ต้องลอกเหมือนครูเป๊ะทุกคำพูดลูก ครูให้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะจริงๆนักเรียนเนี่ยสามารถตอบเองได้เพราะถ้าทุกคนดูการทดลองที่ครูส่งให้เนี่ยเราสามารถทำไมได้ลูกคิดแล้วก็ตอบเองได้อันนี้คุณครูก็ทำเผื่อมาสำหรับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ตอบลูก ส่วนใครที่ตอบแล้วดูแล้วตอบแล้วน่ะไม่ต้องมานั่งลบเปลี่ยนให้เหมือนครูนะไม่ต้องลบลูกใช้ได้ ใครที่ทำมาก่อนแล้วดีมาก แสดงว่าเราดูแล้วเราเข้าใจ
ครูค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ กดไอคอนเป็นไหมเนี่ยพวกนี้มันจะมีไอคอนเนาะตรงที่เราเป็นรูปเราอ่ะมันจะมีไอคอนดีใจยกมือปรบมือเป็นไหมลูก
เป็นครับ
ใครเป็นอ่ะยกมือในไอคอนมาเพื่อครูจะได้รู้ว่ามีคนเสร็จเยอะแล้วหรือมีนักเรียนรอยังไม่เสร็จหลายคนคุณครูก็จะได้รอเนาะฝึกใช้ลูก
เป็นครับ
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดหรือมันจะถูกลองฝึกอ้าวกันกวีแกมาเอานิ้วโป้งลงหมายความว่าไงฮะมันหมายความว่าไงฮะกันแกเปิดไมค์ตอบครูมาสิแกมายกนิ้วโป้งลงเนี่ยหมายความว่าไง หมายความว่าขี้เกียจแล้วหรือเปล่าเขียนเยอะนี่ขนาดครูมีให้ดูเนาะลูกเนาะแต่บางคนเวลาดูแล้วนักเรียนสามารถเขียนเองได้เลยนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดวิทยาศาสตร์อ่ะเราต้องฝึกคิดลูกถ้าเราลอกทุกครั้งทุกครั้งเราก็จะคิดไม่เป็นบางคนไม่กล้าตัดสินใจกลัวว่าไม่เหมือนครูทุกคำแล้วมันจะผิดมันไม่ผิดนะลูกคำตอบที่ถูกต้องมีหลายคำตอบเดี๋ยวคุณครูจะให้หนูไปตอบเองในตอนที่สองตังร้องไห้หรือหัวเราะเนี่ยตังหัวเราะเหรอไอคอนหนูร้องไห้หรือหัวเราะน้ำตาเล็ดเลยเนี่ย อย่าลืมนะเดี๋ยวเสร็จแล้วคุณครูจะสร้างอัลบั้มให้ไม่ใช่สร้างอัลบั้มครูจะสร้างกลุ่มไลน์ใหม่เลยจะเป็นเฉพาะวิชาวิทยาศาสตร์อย่างเดียวเลยนะเวลาหนูส่งงานอ่ะ
ให้ไปส่งในอัลบั้มใช่ไหมครับ
ใช่งานชิ้นนี้หนูยังไม่ต้องมาส่งในไลน์เก่านี้นะเดี๋ยวรอครูสร้างเสร็จตอนเที่ยงแล้วส่งให้พอเข้ามาในไลน์ใหม่เข้าฟังก่อนลูกพอเข้ามาในไลน์ใหม่ให้หนูมาสร้างอัลบั้มโดยใช้ชื่อตัวเองนะสร้างอัลบั้มใช้ชื่อของนักเรียนชื่อนามสกุลเลขที่แล้วก็ส่งงานเข้าไปในอัลบั้มของตัวเองแล้วเวลาหนูเข้ามาในไลน์ใหม่อ่ะหนูเห็นว่าเพื่อนคนไหนยังไม่ได้เข้ามาน่ะไปเชิญเพื่อนมาด้วยนะเพื่อนเขาจะได้มาอยู่ในกลุ่มไลน์แล้วเขาก็จะได้ส่งงานและทีเนี้ยเวลาเรียนวิทย์น่ะก็จะได้ไม่ต้องงงสับสนเวลาส่งงานว่าใครส่งใครไม่ส่งส่งแล้วไม่ส่งงานหนูจะอยู่ใน
ของกลุ่ม ของกลุ่ม
เสร็จแล้วครับคร
อัลบั้ม
ู
มีใครยังไม่เสร็จไหมลูก
เสร็จแล้วครับ
ยังไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จค่ะ
เขียนไปใครยังไม่เสร็จเขียนไปคุณครูรอ แต่ตอนที่สองเนี่ย
ครูครับ
นักเรียนต้องทำเองนะลูกตอนที่สอง
ครูครับ
เพราะ ครับ
หน้า 53แล้วก็หน้า54
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
55
ตอนที่สองทำเสร็จแล้วค่ะ
ต้องทำไหมครับ
ครับ วชิรวิทย์ทำไมลูกตอนที่สอง
หน้า 54หน้า 55ต้องทำไหมคะ
หน้า 53 54 55ต้องทำไหมครับ
นี่ไงครูกำลังจะพูดอยู่ตอนนี้เพราะหน้า53 54มันคือตอนที่สองถูกต้องไหม ต้องทำค่ะแต่คุณครูบอกว่าให้ แสดงความคิดเห็น เองคือไม่ต้องลอกครูเพราะมันเป็นเรื่องง่ายมากการลดปัญหามลพิษเนี่ยเราดูแล้วมลพิษเกิดจากที่ไหนบ้าง
ฮะ ไปไหน ตรงไหนล่ะ
เกิดจาก
ว่า
มลพิษมันมาจากไหนบ้างพวกฝุ่นละอองเนี่ยมันมาจากไหนลูก
จะกิน ที่เราชอบมาซื้อข้าวล่ะ
นักเรียนอย่าลืมปิดไมค์ใครจะไปซื้อข้าว
เอาข้าวหมูแดง
ไม่ได้หิวไปละ
หิวข้าวหมูแดงข้าวหมูแดง
มันโดนน้ำปลาพวก
ตอนที่สองให้นักเรียนทำเองฟังดีๆนะลูก
ปลาไปซื้อมาขวดพร้อมกับลิโพอ่ะ
ตอนที่สองเห็นตารางไหมลูก
ให้น้องดูด้วยมีน้ำข้างหลังไหมลูก
อันนี้อยู่ในหน้า53
น้ำเปล่ารีบโผหาย
นักเรียนปิดไมค์จะฝากซื้อข้าวนะปิดไมค์ ตอนที่สองไม่ต้องลอกครูหมดทุกสิ่งอย่างนักเรียนคิดเองได้เลยเขาบอกว่ากิจกรรมที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศเนี่ยนักเรียนรู้อยู่แล้วอะไรลูกเราทิ้งขยะเป็นกองนานๆเป็นไหม เป็นควันจากรถยนต์เป็นไหมเป็นควันจากรถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์เป็นการทิ้งขยะ
เป็น เป็น
การเผาขยะเยอะแยะเลยหนูเลือกมาแค่อะไรเองสองอย่าง
อย่าง
เลือกเองเลย
ขี้หมา นะ
อุจจาระของหมาขี้หมาเนี่ยมันเป็นไหมลูก มันเป็นนะเป็น
เป็ น
เวลามันมาถ่ายมาอึไว้ที่หน้าบ้านไว้ตรงนู้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นไหมลูกมันเป็นเพราะมันส่งกลิ่น
เป็น
เหม็นยิ่งหน้า
ครูครับ
ตกลงมาด้วย
ครูครับ
เพราะฉะนั้นครับ
หน้า13เขียนเองได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ก็ใช่ปะล่ะคุณครูก็กำลังพูดอยู่เนี่ยลูก ครูบอกว่าหนูไม่ต้องมานั่งลอกคุณครูคุณครูให้หนูคิดเองเพราะมันมีหลายอย่างมากเลยที่เป็นมลพิษทางอากาศแต่ครูให้เลือกมาแค่สองอย่างคุณครูอยากให้หนูคิดเองนะ
ครับให้ทำหน้า 53 ถึง
แล้วมลพิษนั้นอ่ะมันส่งผลอะไรต่อสิ่งมีชีวิตถ้าสมมุติว่าเป็นอุจจาระหมาอ่ะอึหมาเนี่ยอึสุนัขเนี่ยมันเป็นยังไงมันส่งผลต่อเรายังไงมันส่งผลต่อเราในเรื่องของ
กลิ่นเหม็นคร
กลิ่นัเหม็นพอกลิ่นเหม็นมันก็รบกวนเราไหมลูกรบกวนแล้วแนวทางที่เราจะแก้ปัญหาเราจะแก้ปัญหายังไง
บเหม็นค่ะ
ฮะสุนัขมันมาอึไม่เป็นที่เป็นทางเราจะแก้ปัญหายังไงลูก
เก็บขี้หมา
เก็บขี้หมาหรือไม่ก็ต้องฝึกให้สุนัขเขาทำไม ถ่ายอุจจาระให้มันเป็นที่ใช่เปล่า เคยเห็นไหมบางทีเขาทำกระบะไว้แล้วก็เอามันไปถ่ายตรงในกระบะทรายใช่ไหม หรือไม่ถ้าเราเลี้ยงไว้เราก็ต้องเก็บอุจจาระของสุนัขเราแล้วจัดการให้เรียบร้อยไม่ใช่ปล่อยให้ไปอึหน้าบ้านคนอื่นเหมือนในข่าวเยอะแยะเลยใช่ไหมลูก
หน้า 55ต้องวาดรูปไหมคะ ครูขาหน้า 55ต้องวาดรูปไหมคะ
อันนี้หนูไม่ต้องบอกว่าเขียนไม่เสร็จเพราะครูให้หนูเขียนเอง เสร็จแล้วในตารางเห็นไหมลูกหนูก็เอามาใส่อันนี้มันเป็นตารางที่ทำไมลูกต่อจากตารางหน้าเมื่อกี้เลยเห็นไหมเขาเขียนว่าต่ออยู่ตรงเนี้ย ก็เลือกมาเลย การทิ้งขยะการขับถ่ายของสุนัขได้หมดเลยหนูใส่เองเลยว่ามลพิษมันมาจากไหนบ้างทางอากาศนะ อ้าวด้านล่างก็เขียนเองเลยแล้วแนวทางที่เราจะลดมลพิษนั่นนะเราทำไงได้บ้างแน่นอนการปลูกต้นไม้มาอันดับหนึ่ง เพราะการปลูกต้นไม้ช่วยอะไรบ้าง หนึ่งต้นไม้มันคายก๊าซออกซิเจนออกมา นอกจากคายออกซิเจนออกมามันช่วยทำอะไรอีก
ช่วยป้องกัน
ดูดเอาคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศเนี่ยไปเขาเอาไปใช้เป็นประโยชน์สำหรับต้นไม้คือต้นไม้เอาไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงใช่ไหมพอปลูกมากมันก็ดูดคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไปใช้เยอะมันก็ช่วยลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้การใช้รถสาธารณะช่วยยังไง
ต้นไม้ช่วย
ก็คือเราไม่ต้องมาหนึ่งคนหนึ่งคันถ้าหนึ่งคนหนึ่งคันมันก็ปล่อยควันมากถ้าหนึ่งคันมาด้วยกันหลายคนก็จะเป็นการลดการปล่อยควันพิษใช่ไหม
พี่นายพี่นายแคปให้ใหม่หน่อย
การแยกขยะก่อนทิ้ง บางอย่างขยะบางอย่างเนี่ยเราสามารถเอาไปรีไซเคิลได้หรือเอาไปใช้ซ้ำได้ก็ลดการเผา ก็เป็นการช่วยลดมลพิษทางอากาศ คือหนูไม่ต้องตั้งหน้าตั้งตาลอกของครูลูกมันสามารถครูอยากให้หนูทำไมเองลูก
คิดเอง
คิดเองเพราะมันไม่ต้องเหมือนครูเป๊ะไม่เหมือนครูเป๊ะก็ไม่ได้แปลว่าเราผิดลูก บางคนคิดได้เยอะกว่าครูคิดได้ดีกว่าครูอีกเนาะ ก็คือหน้าที่หนูต้องทำก็คือ
ครูขาหน้า55 ต้องวาดรูปไหมคะ53 ถึง55ใช่ไหมครับ
53 54 นะ53เนี่ยหนูทำตารางให้เรียบร้อยหน้า54ตารางที่ต่อเนี่ยให้เรียบร้อย แล้วก็ไปทำตอบคำถามหน้า57 57ก็ไม่ต้องลอกครูคิดเองเลยเขาถามว่ากิจกรรมใดบ้างที่มีส่วนทำให้เกิดมลพิษ ทางอากาศอะไรบ้างล่ะเราพูดซ้ำไปหลายรอบเลยควันจาก รถยนต์ควันจากรถมอเตอร์ไซค์การเผาขยะการเผาป่าควันจากโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหมได้หมดเลย แล้วเรามีแนวยังไงในการลดมลพิษมันซ้ำเหมือนเดิมเลยไหมซ้ำกับในตารางไหม
บ้างที่มีส่วน
เอาในตารางมาตอบคำถามในตอนที่2ได้เลย นะไม่ต้องลอกครู ครูอยากได้คำตอบจากนักเรียนหลายๆแบบเนาะถ้าลอกคุณครูทุกอย่างก็จะทำไมหมดเลย
ทำไมเสียงครูสะท้อนนะคะ
เอาเหรอ
ทันเทพปิดไมค์
โอเคไหม
เสียงครูสะท้อนหนักเลยครับ
ทีนี้กลับมาหน้าจอ บางคนทำปากโหลลอกอยู่ ไม่ต้องลอกครูคิดเองเลยเสียหายสะท้อนยัง
ยังสะท้อนอยู่ครับ
ยังค่ะ
หรอ
สะท้อนอยู่ครับ
ยังไม่หายค่ะ
ยังไม่หายเลยค่ะ
ยังสะท้อนอยู่เลยครับ
อ้าวทีนี้
ไม่หายครับ
ครับผมเดี๋ยวเตรียมไปเข้ากลุ่มไลน์ใหม่
อยากกินกระท้อน
เมื่อเข้าไลน์ใหม่ปุ๊บ
อยากกินกระท้อน
ก่อนเลย เมื่อเข้ากลุ่มไลน์ใหม่เสร็จปุ๊บให้พิมพ์ชื่อเลขที่เลยครูจะได้รู้ว่าใครเข้ามาแล้วใครยังไม่เข้าจะได้ตามคนที่ยังไม่เข้าได้นะลูกนะ
ครับมันเป็นที่เสียงครูเปล่าครับเพราะว่าคนอื่นไม่ได้เปิดไมค์เลยครับผมดูแล้ว
โอเคไหม หายสะท้อนยังลูก
ยังครับ
ยังค่ะ
ยังค่ะ
ยังครับ
ยังครับ
คุณครูอยู่ที่โดมเปล่าครับเนี่ย
คุณครูอยู่ห้องเรียนลูก